มาแล้วครับพี่น้องครับ เดินทางมาฮอดมาถึงครับพี่น้องครับ หวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี บนอย่างเดียว 10 ชุด พร้อมตัวกลับ ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณา สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆแต่ 100% ตามสโลแกนครับ มื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี เดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับ แต่งวดนี้ล่างท่านอาจารย์ไม่ส่งมา เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลุดครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีให้หลุดครับ ท่านอาจารย์ไม่ส่งมาล่าง ส่งมาเฉพาะบนนะครับเด้อ ท่านอาจารย์ขอปรับสูตรใหม่ก่อน บอกกล่าวละสิบให้ FC ทั้งช่อง ท่านอาจารย์กราบขอโทษขออภัย FC ทั้งช่องมา ณ ที่นี้ด้วยที่ทำให้ผิดหวัง กับบ่เป็นหยังครับ แอดมินกับบอกกล่าวละสิบท่านอาจารย์ว่าไม่เป็นไร หวยมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา บ่มีไผฮู้จริงครับพี่น้องครับ ไม่มีใครรู้จริง ถ้าเขาฮู้จริงเขารวยไปแล้วครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเยอะๆ ใช้สติเป็นที่ตั้ง ช่องนี้หลุดก็บอกว่าหลุดครับพี่น้องครับ ผ่านก็บอกว่าผ่าน ไม่มีมโนเป็นเด็ดขาด นี่ครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาท่านอาจารย์ส่งบนมาและล่างมา งวดนี้ส่งแต่บนมาเด้อครับเด้อ เพราะว่างวดที่ผ่านมาล่างหลุดครับพี่น้อง ท่านอาจารย์ขอปรับสูตรใหม่ งวดนี้ส่งแต่บนมาให้เด้อครับเด้อ 10 ชุดพร้อมตัวกลับ ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณา วิเคราะห์เอาเยอะๆครับ โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม นี่งวดที่ผ่านมาก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมครับ วันนี้บ่เว้าหลายอย่าห่างครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งกันว่า 10 ชุดพร้อมตัวกลับ ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี จะให้ลดต้นทุนตัวไหน เฮามาเบิ่งกันเลยครับ ก่อนอื่นในเป็นสิพาพี่น้องเฮาไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับ งวดที่ผ่านมาหวยท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ครับ หวยห้ามซื้อบน บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว 10 ชุด พร้อมตัวกลับ ผลหวยออกบน ครับ 852 ครับพี่น้องครับ 852 พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ วิเคราะห์ไตร่ตรองก็ยังถือว่าผ่านเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาผ่านครับ แต่งวดที่ผ่านมาล่างมา 50 ตรงๆ ครับพี่น้องครับ มา 50 ตรงๆ พิจารณาเอาครับ วิเคราะห์ไตร่ตรองไปนำกันครับ เบิ่งกันว่างวดนี้ท่านอาจารย์จะให้หวยลดต้นทุนตัวไหน เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ครับหวยท่านอาจารย์ส่งมางวดนี้แอดมินเบิ่งแล้วเรียบร้อยเป็นตัวเก่าครับพี่น้องครับเป็นตัวเก่าเหมือนงวดที่แล้วเหมือนงวดที่ผ่านมาครับเป็นตัวเก่าด้วยครับเด้อวิเคราะห์ไตร่ตรองไปนำกันครับถ้าเชื่อก็ตามกันไปครับพี่น้องครับถ้าไม่เชื่อให้หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 หวยห้ามซื้อบนบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว พิจารณาเอาครับ 10 ชุดพร้อมตัวกลับด้วยครับเด้อ 41 14 50 05 69 96 87 78 23 และ 32 ครับพี่น้องครับ 10 ชุดพร้อมตัวกลับด้วยครับเด้อ 10 ชุดพร้อมตัวกลับท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีส่งมาให้งวดนี้แต่บนเฉพาะบนนะครับเด้อล่างท่านไม่ส่งมาเพราะว่างวดที่ผ่านมาหลุดครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาหลุดท่านอาจารย์ขอปรับสูตรใหม่ งวดนี้ก็เลยไม่ส่งมาให้ครับพี่น้องครับเพราะว่าแอบสนทนากับท่านอาจารย์แล้วก็ให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับให้กำลังใจกัน จงพึงเสมอไว้ว่าไม่มีใครรู้จริงหวยมีเข้ามีหลุดทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่เป็นสิ่งที่น่าอายครับช่องนี้จะตรงไปตรงมาไม่มีมโนไปเด็ดขาดครับถูกก็บอกว่าถูกผิดก็บอกว่าผิดตรงไปตรงมา บ่มีมโนครับพี่น้องครับเบิ่งแล้วกับวิเคราะห์เอาเด้อครับนะหวยงวดนี้เหมือนหวยงวดที่ผ่านมาเบิ่งว่าท่านอาจารย์จะเอาอยู่ไหม วิเคราะห์ไตร่ตรองไม่มีใครรู้จริงครับกองฉลาก60 ชุด 6 หลักยังอยู่ครบเหมือนเดิมไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่น้องเบิ่งแล้ววิเคราะห์แล้วคิดว่าท่านอาจารย์มีดีก็ตามกันไปครับแต่ถ้าคิดว่าท่านอาจารย์เอาไม่อยู่ก็ให้หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อหลีกเลี่ยงไปครับพี่น้องครับ พิจารณาเอาใช้สติเยอะๆเงินทองหายากเหลือเกินครับเงินออกมากกว่าเงินเข้าเศรษฐกิจกบดีบ้านเมืองเฮาก็ยังระส่ำระสายอยู่ บ้านเมืองเฮาก็ยังไม่สงบเพราะฉะนั้นแล้วถ้า save ต้นทุนได้ก็ให้ save ครับถ้างวดใดสับสนอย่าไปซื้อนะครับเด้ออย่าซื้อเป็นเด็ดขาดครับพี่น้องครับบ่ตายครับพี่น้องครับไม่ตายเป็นเด็ดขาดถ้าพี่น้องคิดว่าโอ้ยแอดมินข่อยเคยซื้อข่อยจะไปหาลอตเตอรี่ติดไว้จักใบสองใบ พอใจบ่ขาด ก็ดีครับพี่น้องครับเพื่อบุญพลามอานิสงส์ผลบุญตั้งแต่อดีตชาติจบจนปัจจุบันชาติจนมาถึงณขณะนี้ เราอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือทุกรางวัลใหญ่ๆก็เป็นไปได้ครับพี่น้องครับให้พี่น้องใช้สติเตือนสติเจ้าของให้มากๆบ่แม่นว่าเห็นช่องใดเห็นอาจารย์ท่านใดให้แม่นๆตะบี้ตะบันซื้อบ่เป็นผลดีครับพี่น้องครับไม่เป็นผลดีเป็นเด็ดขาดถ้ายับยั้งชั่งใจใดก็ให้ยับยั้งชั่งใจครับ เงินแต่ละบาทหามากกว่าจะได้ บ่แม่นซื้อไปแล้วจะถูกเสมอไปบ่แม่นได้ครับพี่น้องครับถ้าบุญอานิสงส์ผลบุญบุญพลาที่เฮายังบ่เติมเต็มยักเถื่อก็เหมือนตุ่มน้ำล่ะครับพี่น้องครับตุ่มน้ำถ้าตุ่มน้ำเฮาบกมันก็บกอยู่บ่เซาครับพี่น้องครับถ้าเฮาเติมอยู่ตลอดเวลามันก็ล้น คือบุญพลาเฮาล่ะครับถ้าเฮาท่านบารมีใส่บาตรจาดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรตลอด ก็เหมือนตุ่มน้ำจะเต็มอยู่ตลอดเวลาเฮาเฮ็ดหยังกะทำมาค้าขายบ่ว่าทำมาค้าขายบ่ว่าจะไปใส่มาใส่กะเฮ็ดให้เฮาไปตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภังครับให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อถ้าคิดว่าแอดมินเจ้าเว้าถูกแล้วก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับเด้อ ฝากช่องน้อยๆฝากเป็นอ้อมอกอ้อมใจให้ FC ทั้งช่องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ซอยยุงซอยทรงซอยยู ซอยทรงซอยยูให้แอดมิน ซอยทรงซอยยูให้แอดมินด้วยครับเด้อ กับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยกับเด้อช่องน้อยๆแต่ 100% สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำได้รวยเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ